อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิวะฮดะอัสศอลาตุวัสสลามุอะลามันลานะบียะบะดะอัมมาบะดุยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับเข้าสู่รายการ Meem สำหรับเยาวชนซึ่งซีรีส์ของเราที่กำลังทำเนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือ40หะดีษพื้นฐานสำหรับเยาวชน40หะดีษอิหม่ามนะวะวีนะครับพี่น้องครับรู้ไหมว่าตอนนี้เรามาถึง EP ที่20แล้วในหะดีษที่39แล้วก็40เราเองจะถึงปลายทางแล้ว เราจะจบแล้วครับ เพราะดังกล่าวนี้เองรู้ไหมว่าหะดีษแต่ละหะดีษนั้นมีส่วนสำคัญเกี่ยวกับชีวิตของเรามาก หลายๆคนควรที่จะเอามาเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยมันจะทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลงกับชีวิตของเรามากยิ่งขึ้นครับวันนี้ครับหะดีษที่39ครับ นั่นก็คือการไม่เอาผิดเนื่องจากการผิดพลาดและหลงลืม อันอิบนีอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวอินนัลลอฮะตะจาวะซะลีอันอุมมะตีอันคอตะวันนิสยานวะมัสตุคริฮูอะลัยฮิ หะดีซุน ฮะซะนุนรอวาฮุบนุมาญะฮ์วัลบัยฮะกีวะฆอยรุฮุมามีรายงานจากท่านอิบนีอับบาสก็คือท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านบอกว่า แท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าแท้จริง พระองค์อัลลอฮ์จะทรงให้ กรรมสิทธิ์กับฉันให้เกินกว่าผู้อื่นให้แก่ฉันเกี่ยวกับประชาชาติของฉันหมายถึงให้สิทธิพิเศษกับประชาชาติของท่านนบีให้กับคนที่ไม่เอาผิดกับใครครับข้อต่อคนที่ทำอะไรผิดพลาด โดยไม่ตั้งใจ วันนิสยานคนที่หลงลืม อัลลอฮ์ไม่เอาผิด ว่ามัสตุคริฮูอะลัยฮิและผู้ที่ถูกบังคับ สามคนนะครับที่อัลลอฮ์จะไม่เอาผิดคือ1คนที่ผิดพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจ2คนที่หลงลืม3คนที่ถูกบังคับดังนั้น ถ้าท่านตกใน1/3นี้1อันใดก็ตามนะครับอัลลอฮ์ไม่เอาผิดกับท่านนะครับ ไม่เอาผิดกับท่าน เช่นคนบางคนในซอฮาบะห์บางท่านนะครับถูกบังคับให้ออกจากอันอิสลามการที่เขา พูดคำที่ไม่ดีต่อพระองค์อัลลอฮ์เนี่ย โดยพื้นฐานเนี่ยโดยตัวเดิมเป็นกุฟก็คือตกศาสนาแต่เมื่อเขาถูกบังคับดังกล่าวนั้นไม่ตกทันทีเพราะอะไรครับเพราะการถูกบังคับโดนเข็นฆ่ามีมีดมาจี้คอมีปืนมาจะยิงใส่อะไรก็ตามแต่เมื่อถูกบังคับหลักการอิสลามไม่เอาผิดกับคนที่ถูกบังคับเป็นอันขาด หะดีษนี้เป็นหะดีษฮะซันซึ่งบันทึกโดยท่านอิบนุมาญะห์ท่านบัยฮะกีแล้วก็ท่านอื่นๆเชคอับดุลมุฮซินอับบาส อันบะดัรท่านบอกว่าสิ่งที่เราจะได้จากหะดีษบทนี้อะไรรู้ไหมครับพี่น้องหะดีษสั้นๆนะ บอกว่าเราไม่เอาผิดจากใคร คนที่ผิดพลาด คนที่หลงลืม และก็คนที่ถูกบังคับ นะครับท่านบอกว่า สองสิ่งที่จะได้มาจากหะดีษบทนี้หนึ่ง ความ เมตตาอันกว้างใหญ่ไพศาลของพระผู้เป็นเจ้าที่ให้กับบ่าวของพระองค์ พระองค์อัลลอฮ์ไม่เอาผิด กับสามคนนี้ เวลาท่านถือศีลอดอยู่เคยนะเยาวชนเนี่ยมี หรือผู้ใหญ่เองก็มี บางคนเนี่ยถือศีลอดอยู่ถือศีลอดซุนนะลืมไปกินน้ำลืมไปกินน้ำ เขาเสียถือศีลอดไหม ไม่เสียเพราะอะไร เพราะการลืมของเขา การลืมของเขาแต่เมื่อเขานึกได้ปุ๊บให้เขาถือศีลอดต่อจึงมีรายงานหะดีษจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่าใครก็ตามที่ลืมและถือศีลอดนะและลืมไปทานอาหารทานน้ำเนี่ยอัลลอฮ์ได้ให้อาหารและให้น้ำกับเขา บอกว่าไงครับอัลลอฮ์ให้กับเขาแต่ให้เขาถือศีลอดต่อเมื่อเขานึกได้ เนี่ยลืมอย่างดังกล่าวเนี่ยศีลอดก็ไม่เสียแถม ให้ทำต่อไปด้วย ไม่เอาผิดด้วย นะครับ นิสยานเมื่อกี้ลืมข้อต่อ นะครับก็คือ คนที่ ทำผิดพลาดนะครับ และก็คนที่ถูกบังคับ และก็ข้อที่สอง อัลลอฮ์จะทรงไม่เอาผิด กับผู้ที่ทำผิดพลาด หากว่าเขาผิดพลาดในการที่จะทิ้งในสิ่งที่เป็นในการที่เขาไปทิ้งในสิ่งที่เป็นวาญิบเขาต้องทำในสิ่งที่เป็นวาญิบนั้นด้วยหมายความว่าไงครับเขาพลาดในละหมาด เขาละหมาดมักริบ3รอกะอัตเนี่ยจาก3เนี่ยเหลือ2เขาลืมหรือผิดพลาด ดังกล่าวเนี่ย เมื่อพลาดปุ๊บโอเคทำเหลือทำ2ใช่ไหม ต้องเติมให้เต็มเพิ่มมาอีก1ให้เต็ม เป็น3และก็มีการสุญูด ซะฮวีนะครับอันนี้ก็เป็นฮุกกลมในวิชาฟิกด้วย และหากว่า เขาผิดพลาดในสิทธิของพี่น้องของเขาเขาจะต้อง ค้ำประกันด้วยหมายความว่าเขาจะต้อง จ่ายรับผิดชอบครับ เช่น เขาขับรถไปชนคนคนหนึ่งหรือรถคันหนึ่ง และรถของคู่กรณีเกิดความเสียหายมันไม่ใช่ฮักกุลระหว่างท่านกับอัลเลาะห์ครับเป็นฮักกุลอาดัมเป็นสิทธิของพี่น้องของท่าน ท่านจะต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับเขามันที่มันเกิดจากความผิดพลาดแต่เราไม่ได้เอาผิดกับท่านนะท่านไปขับรถชนโดยไม่เจตนาแต่มันเกิดจากความพลาดของท่านนะอันนั้นอัลเลาะห์ไม่ได้เอาผิดแต่ที่จะผิดก็คือ ท่านจะต้องไปรับผิดชอบเขา อันนี้แหละส่วนนี้ที่ท่านต้องทำ ดังนั้นเนี่ย คนที่เป็นมุสลิมคนที่เป็นเยาวชนท่านไปทำร้ายใครไปทำอะไรใครก็ตามด้วยกับความผิดพลาดไปขอโทษเขา นะครับไปขอโทษเขา นั่นคือความรับผิดชอบที่ท่านต้องรักษาเอาไว้นั่นเอง พี่น้องครับอีกหะดีษบทหนึ่งที่มีความสำคัญหะดีษบทนี้ชัดมากเลย ในหะดีษที่40นั่นก็คือท่านอยู่บนจงอยู่บนโลกนี้เสมือนคนแปลกหน้า มาชาอัลลอฮ์เหมือนคนแปลกหน้าแปลกหน้าจริงๆมุสลิมเราเนี่ย อันอิบนีอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมามีรายงานจากท่านอิบนีอุมัรอิบนีอุมัรหมายถึงใครครับอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร นะครับอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาขออัลลอฮ์ทรงพอพระทัยกับท่านทั้งสอง อะคอซารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบีมันกิบี ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาจับที่ไหล่ของฉัน ซอฮาบะห์บอกนะนี่วิธีการสอนของท่านนบี จับที่ไหล่ของบรรดาซอฮาบะห์ ฟะกอน ท่านนบีกล่าวว่ากุนฟิดดุนยากะอันนะกะกอรีบุนเอาอาบิรุซะบีรินหะดีษมีแค่นี้ครับ เจ้าจงอยู่ในดุนยานี้เสมือนกับท่านเป็นกอรีบคนแปลกหน้าไม่มีใครรู้จักท่านเอาอาบิรุซะบีรินหรือเป็นผู้ที่ ขนเสบียงเพื่อที่เดินทาง ขนเสบียงเพื่อที่จะเดินทาง และต่อมาเป็นคำพูดของซอฮาบะห์ที่เสริมในหะดีษบทนี้ว่าวะแก้นะอิบนุอุมัร ยะกูลและท่านอิบนุอุมัรเนี่ยได้กล่าวต่ออีกว่า อิซาอัมไซตะฟะลาตันตะซิริศศอบาฮะ วะอิซาอัศบะฮตะฟะลาตันตะซิริลมะซาอะวะคุซมินซิฮะติกะลิมะรอดิก วะมินฮายาติกะลิเมาติกรอวาฮุลบุคอรี นี่ซอฮาบะห์กล่าวเสริมในหะดีษบทนี้บอกว่าไงครับเมื่อ ท่านอยู่ในเวลาเย็นอย่ารอจนกระทั่งเช้า เมื่อท่านอยู่ในเวลาเช้าอย่ารอจนกระทั่งเย็น ท่านจงฉกฉวยในการทำอิบาดะห์ตอนที่ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงก่อนที่ท่านจะเจ็บป่วย และตอนที่ท่านยังมีร่างกายมีชีวิต ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตท่านจงหาฉวยโอกาสในการทำอิบาดะห์ให้เพียบพร้อมให้สมบูรณ์ พี่น้องครับจากหะดีษบทนี้สอนอะไร จากหะดีษบทนี้สอนอะไร ไม่ใช่ว่าเนี่ยนบีไม่ได้บอกเจ้าจงยืนหยัดไม่ใช่นบีบอกว่าให้ท่านเปรียบเสมือนคนแปลกหน้า กับผู้ที่เดินทางเตรียมเสบียงเพื่อเดินทางจากอีกที่หนึ่งสู่อีกที่หนึ่งแปลว่ามุสลิมกำลังจะบอกว่าท่านโลกใบนี้ไม่ใช่ที่อยู่ของท่านจริงๆ ที่ท่านจะอยู่ตลอดกาลแค่โลกแค่เพียงถาวรเท่านั้นไม่ใช่โลกขอโทษ ไม่ใช่โลกถาวรแต่เป็นแค่เพียงชั่วคราวเท่านั้นดุนยานี้เดี๋ยวท่านก็ตาย ท่านน่ะเตรียมอะไรไว้บ้าง ดังนั้นคำพูดของท่านอิบนุอุมัรที่มาเสริมคือท่านจง ฉกฉวยโอกาสที่ท่านทำความดีตอนเช้าทำเลยท่านทำอะไรได้ทำเลย และตอนเย็นท่านอย่ารอเช้าครับทำเลย ท่านมีโอกาสตอนไหนทำให้ได้ และในขณะเดียวกันท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทำ ก่อนที่ท่านจะไม่มีโอกาส กี่มากน้อยแล้วครับคนจะรอไปฮัจญ์จนกระทั่ง60และสุดท้ายก็ไม่ได้ไปเพราะร่างกายไม่แข็งแรง กี่มากน้อยแล้ว รอจนกว่าจะพร้อมและสุดท้ายก็ไม่ได้แต่งงาน มีไหมมีหรือบางคน ตอนที่ท่านมีโอกาสท่านไม่คว้าโอกาสสุดท้ายโอกาสนั้นมันก็จะหายไปจากตัวของท่าน ดังนั้นเนี่ยมุสลิมนะครับอยากจะสอนให้กับเยาวชนหลายๆอย่าง คนที่เป็นมุสลิมต้องเป็นคนที่คว้าโอกาสให้กับตัวเองในการที่จะพัฒนาตัวเองในการที่จะ ก้าวกระโดดตัวเอง พี่น้องรู้ไหมว่า หะดีษบทนี้มีหลักจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่ นักวิชาการเขาได้วิเคราะห์ การที่เราพูดอย่างเดียวเท่านั้นบางอย่างคนอาจจะไม่ได้ตั้งใจฟัง แต่การที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเดินไปแล้วก็จับที่ไหล่ ซอฮาบะห์และก็บอก มันจะทำให้คนที่กำลังจะฟังเนี่ยเกิดความตั้งใจเป็นพิเศษ ว่าเรื่องที่เขาจะบอกมีความสำคัญหรือไม่ ดังนั้นเนี่ยการที่มีใช้ คำพูดคุยกับโดยตรงบางทีอาจจะลืมแต่ถ้าหากว่ามีมือมาสัมผัสว่าเรื่องนี้มีความสำคัญมันจะทำให้เกิดความใส่ใจนะครับนี่บ่งบอกถึง การเอาใจใส่ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ และที่สำคัญครับ ในหะดีษบทนี้ สิ่งที่แฝงเข้ามาคือ ทำไมต้องบอกว่า โลกดุนยาเนี่ยมันเป็นแค่เพียงชั่วคราว เพื่อให้ท่านรำลึกว่าสุดท้ายท่านจะต้องตาย ท่านจะได้ไม่ต้องหวังอะไรมากๆในโลกนี้ นะครับบางคนหวังอยากจะอยู่ตลอดกาลโดยที่สุดท้ายไม่ได้เตรียมอะไรเลยให้กับโลกหน้าด้วยกับคุณงามความดี นะครับ อุลามะได้อธิบายว่าหะดีษบทนี้ให้ประโยชน์กับเราดังต่อไปนี้ครับ 1. ส่งเสริมให้คนที่ จะเป็นคนแปลกหน้าให้มีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นในตัวของเราในชีวิตของเราเพื่ออะไรครับเราเป็นคนแปลกหน้าไม่มีใครรู้จักเรา เราต้องเตรียมตัวย้ายที่ไปเรื่อยๆเหมือนกับผู้ที่เดินทางเพื่อเตรียมเสบียงในโลกหน้าก็คือคุณงามความดีนั่นเอง 2. การกระทำของครูเนี่ยจิตวิทยาครับการกระทำของคนที่เป็นครูมันจะทำให้ผู้เรียนนั้น มีการใส่ใจยิ่งขึ้น ทำยังไงให้ผู้เรียน เอาใจใส่ และก็3นะครับ การที่บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเมื่อเขาได้ยินคำสั่งของนบีหรือ การ เขาเรียกวะซียะห์ คำสั่งเสียของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์จะรักษาและจะทำให้สำเร็จตามเป้าหมายที่ท่านนบีได้ตั้งเอาไว้ นี่คือความเอาใจใส่ของบรรดาซอฮาบะห์ 4ความประเสริฐของท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัรที่ท่านนบีได้วะซียะห์ให้กับท่านเป็นพิเศษ คือมาบอกเรื่องนี้กับคนคนนี้คนเดียว แต่ท่านเอามารายงานจนกระทั่งได้รู้ว่าเนี่ยมีความสำคัญ นะครับ 5สนับสนุนให้รีบเร่งในการที่จะทำคุณงามความดีโดยไม่เกียจค้านและก็ไม่ต้องผัดวันประกันพรุ่งว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยทำนะเดี๋ยววันหลังก็ได้ตรงนั้นก็ได้สุดท้ายไม่ได้ทำจริงนะ มุสลิมหลายคน มักจะตั้งว่าเดี๋ยวทำวันพรุ่งนี้ และสุดท้ายครับเป็นไง ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เยอะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อท่านคิดได้ว่าจะทำให้ตั้งแผนและทำไปเลย นะครับ ทำให้ดีที่สุด พี่น้องครับตอนนี้ถึงช่วงมีม3คำถาม EP ที่ 20 นะครับข้อที่1ครับข้อใดคือผู้ที่ต้องโดนลงโทษจากการกระทำความผิด กอไก่ โมฮัมหมัดดื่มเหล้าเพื่อเข้าสังคม ขอไข่ อาหมัดโดนบังคับให้วางยาภรรยาไม่งั้นต้องตาย คอควายยูซุฟลืมละหมาดสุนนะตะฮิยะตุลมัสยิด ข้อใดเป็นความผิด นะครับ ข้อที่2ครับในหะดีษที่40ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอะไร ในหะดีษที่40ท่านนบีได้สอนได้กล่าวว่าอะไรกอไก่ ท่านจงอยู่แบบผู้ยืนหยัดหรืออดทนต่อสู้ ขอไข่ ท่านจงอยู่แบบคนแปลกหน้า หรือผู้ที่เดินทาง คอควาย ท่านจงอยู่แบบคนที่รอการกำหนด คำตอบมีข้อเดียวนะครับไม่ได้ยากแต่บางคนอาจจะผิด และข้อที่3ครับคำพูดของท่านอิบนุอุมัรสอนอะไรแก่เราคำพูดของอิบนุอุมัรสอนอะไรแก่เรากอไก่ อย่ารีรอในการทำความดี ขอไข่อดทนในการกำหนดขอควายซื่อสัตย์ต่อตัวเอง คำตอบมีข้อเดียวนะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้าวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์